เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ หลังจากที่สีนวลลักลอบออกจากหมู่บ้านไปกับหมอผีพ่อเฒ่าลือ ที่หมู่บ้านก็ยังคงใช้ชีวิตแบบไม่ปกติ กลางวันจะนอนกลางคืนก็ออกไปหากิน แต่เมื่อหากินได้ไม่เพียงพอจึงได้ไปหากินอยู่ที่ไกลๆบ้างก็เข้าป่าบ้างก็ไปยังหมู่บ้านอื่น ผู้เฒ่าผู้เฒ่าไก่ข้าไม่รู้ว่าถูกอะไรกัดกินตายและหายไปหลายตัว พวกเองก็ใจเย็นๆก่อนสิวะมันอาจจะเป็นหมาหรือไอ้หลามก็ได้ ไม่ใช่นะเมื่อคืนเราเห็นแสงไฟหลายดวงมันวูบวาบไปมาไปกินลูกหมูผสมที่เพิ่งจะออกลูกเมื่อตอนกลางวันนี้ ใช่พวกข้าก็เห็นมันไม่ได้มากันแค่ตัวเดียว ชาวบ้านอีกคนก็พูดตามที่เห็น เอข้าว่ามันแปลกๆอยู่นะบ้านเราไม่เคยมีปอบมีกระสือมาก่อนเห็นทีว่าเรื่องที่เล่าลือกันมาถ้าจะเป็นจริง เรื่องอะไรหรือผู้ใหญ่ ก็เรื่องที่ว่าหมู่บ้านดงกอกเป็นกระสือเป็นกระหังกันทั้งหมู่บ้านนะสิ ทั้งหมู่บ้านเลยหรือ แล้วเรื่องเล่าที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ถูกถ่ายทอดออกจากปากผู้ใหญ่ ลูกบ้านต่างก็ฟังและครางฮือไปด้วย แล้วเราไม่มีวิธีป้องกันเลยหรือ มันก็พอจะมีอยู่หรอกเราก็ต้องใช้หนามและตาข่ายล้อมคอกสัตว์เลี้ยงของเราเอาไว้ถ้าจะให้ปราบแล้วก็คงเป็นเรื่องใหญ่ มันไม่ใช่แค่ตัวสองตัวแต่มันทั้งหมู่บ้านข้าคงต้องปรึกษาท่านสมภารก่อน ด้านสามกระหังตัวต้นเรื่องทั้งสมหมานพ่อเท่าแสงตอนกลางวันก็ยังคงเป็นคนปกติ ได้เข้ามาคุยกันเพื่อที่จะปรึกษาหาทางแก้ไข เองสองคนคิดว่ายังไงที่ตอนนี้คนในหมู่บ้านของเราเริ่มจะออกหากินกันนอกพื้นที่เพราะอาหารไม่พอแก่ความต้องการ ข้าว่าเราย้ายหมู่บ้านเข้าไปอยู่ดงลึกดีไหมไปหากินสัตว์กินลูกสัตว์จะดีกว่าไหม ไม่เสี่ยงต่อการถูกจับไป ถ้าเกิดเรากลับเข้าร่างก่อนสว่างไม่ได้เราจะต้องถึงแก่ความตายเช่นกันนะพ่อเฒ่า ก็นั่นนะสิข้าว่าเราสามคนต้องไปหาแหล่งทำเลก่อนถ้าไปแบบไม่มีจุดหมายก็เท่ากับพากันไปตาย ค่ำคืนนี้ที่หมู่บ้านดงมะเดื่อได้เตรียมป้องกันสัตว์เลี้ยงและลูกหลานของตนแล้ว ถ้าไม่ผิดคาดเมื่อคืนนี้ฝนได้ตกลงมาไปปล่อยเสียงกบเสียงเขียดร้องแสงแซ่ แต่ไม่มีชาวบ้านคนใดกล้าออกไปหากิน มองไปทางไหนก็มีแค่แสงไฟวูบวาบเต็มไปหมด ปีนี้สงสัยจะไม่ได้หากบหาเขียดไว้กินแน่พวกกระสือนี่มันสร้างความลำบากให้พวกเราไม่น้อยเลยนะผู้ใหญ่เมื่อไรจะหาทางจัดการมันเสียที ข้าได้ปรึกษากับท่านสมภารแล้วแต่ท่านไม่มีวิธีจะกำจัดผีนอกเสียจากจะอุทิศส่วนบุญให้ถ้าเป็นอย่างนี้คงต้องออกหาหมอผีจากหมู่บ้านอื่นกันแล้วแหละ ลูกบ้านคนหนึ่งเสนอ เอาล่ะถ้าออกไปหาปูหาปลากันไม่ได้เราก็ไปหาของป่ากันประทังชีวิตไปก่อนเพราะป่ามันอยู่คนละด้านกับพวกมันและอีกอย่างเราไปกันตอนกลางวันข้าคิดว่าน่าจะปลอดภัยนะ เมื่อไม่มีทางเลือกก็ต้องหากินทางป่าแทน วันนั้นเจิดกับไอ้ผลหนุ่มที่ไปไหนก็มักจะไปด้วยกัน มันทั้งสองห่อข้าวสารและนำข้าวสารติดตัวไปเล็กน้อยเผื่อบางทีอาจจะต้องค้างในป่าหลายวัน กลางวันมันก็หาหน่อไม้ป่า หน้านี้หน้าฝนหน่อไม้งามๆขึ้นอยู่ดารดาษ ทั้งสองหาเก็บเอาพอได้คนละครึ่งกระสอบก็ชวนกันหาไม้มาขัดห้าง หน่อไม้ได้เท่านี้ก็มากโขแล้วไอ้ผล ข้าว่าเราขัดห้างกันดูสักคืนเพื่อจะเอาไว้ให้นางสำลีมันได้ทำแกงอ่อมและทำเค็มไว้กินก็ยังดี ข้าก็ว่าดีไหนๆก็มาแล้ว ทั้งสองมุ่งหน้าสู่หนองห้วยแห้งที่ตอนนี้เริ่มจะมีน้ำราวครึ่งหน้าแข้ง เพราะอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นช่วงหน้าฝนและฝนก็ตกชุกในช่วงนี้ ข้าว่าเราขัดห้างที่ต้นไม้นั้นดีกว่า แต่มันมีห้างเก่าอยู่บนนั้นนะ เขาว่านั่งห้างเก่ามันไม่ดีจะต้องอาถรรพ์ เราก็หรือสิจะไปนั่งห้างเก่าทำไม ในระแวกนี้ไม่มีต้นไม้ต้นใดที่จะเหมาะเท่ากับต้นนี้อีกแล้วว่า มันก็จริงอย่างนั้นเราไปตัดไม้กันเถอะ ทั้งสองทิ้งกระสอบหน่อไม้ไว้ใต้ต้นมะเดื่อใหญ่ แต่เมื่อกลับมาแล้วปรากฏว่ากระสอบของพวกเขาหายไป ไอ้ผลใครมาเอากระสอบหน่อไม้เราไปวะ นั่นนะสิ ทั้งสองสังเกตเห็นว่ามีรอยเท้าของคน มันมีด้วยกันสองรอยเพราะมันขนาดต่างกัน ไอ้เจิดเราจะไปตามเอาหน่อไม้เราคืนหรือว่าจะทำห้างก่อนดีวะ เจิดแหงนหน้ามองดูตะวันเมื่อเห็นว่ายังเพียงบ่ายคล้อย ข้าว่าจะตามมันไปก่อนมันเรื่องอะไรกันวะหน่อไม้มีออกเต็มป่าจะมาขโมยของคนอื่นไปได้ยังไง กล่าวพร้อมกับวางไม้แล้วก็ออกตาม แต่แล้วบรรยากาศโดยรอบมันก็มืดขึ้นอย่างรวดเร็ว เสียงของฟ้าที่ดังมาแต่ไกลและแสงสว่างวาบมาเป็นระยะ อะไรกันวะหน้าฝนนี่มันนึกจะตกก็ตกทั้งที่เพิ่งจะแดดเปรียงๆเจิดสบถอย่างอารมณ์เสีย จะไปต่อก็ดูจะแกะรอยไม่เห็นจึงตั้งใจจะกลับ แต่แล้วสายตาของทั้งคู่ก็เห็นแสงไฟวับวับแวมแวมอยู่ไม่ไกล ไอ้ผลเองเห็นอย่างข้าเห็นไหมวะข้าว่าต้องเป็นมันแน่ที่ขโมยหน่อไม้ของเราไป ไม่รอช้าทั้งสองค่อยๆย่องไปก็เห็นกระท่อมหลังเล็กๆมีไฟส่องสว่างจากตะเกียง แต่บ้านก็มีรั้วไม้ไผ่กั้นแต่ไม่มีประตู เมื่อมาถึงหน้าบ้านฝนก็ลงเม็ดหนัก คนที่อยู่ในกระท่อมยกตะเกียงขึ้นพร้อมกับเอ่ยเรียก อ้าวพ่อหนุ่มจะไปยืนอยู่ทำไมล่ะรีบเข้ามาก่อนยืนตากฝนเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก เสียงของตาเฒ่าร้องเรียก แต่แล้วสายตาของทั้งคู่จึงไม่รอช้าที่จะเอ่ยทวง อ้าวนี่มันกระสอบหน่อไม้ของข้าที่หายไปนี่นาทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ อ๋อก็เมื่อไม่นานมานี้ข้ากับเมียเดินผ่านห้างเก่าที่เขาขัดไว้ เห็นกระสอบมันวางทิ้งอยู่ที่โคนต้นไม้เรียกร้องหาใครก็ไม่มีก็เลยเก็บมันมาคิดว่ามันถูกทิ้ง อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองข้าสองคนไปตัดไม้ว่าจะมาขัดห้างนา กล่าวพร้อมกับหย่อนกายลงนั่ง พวกเองน่าจะยังไม่ได้กินข้าวสินะเดี๋ยวกินด้วยกันเลยก็แล้วกันสีนวลเอ้ยยกของกินมาสิแขกเราคงจะหิวแล้ว ด้วยเพราะเจิดกับผลไม่ใช่คนในหมู่บ้านดงกอกจึงไม่รู้จักสีนวลและไม่ได้เอะใจอะไร จ้ะพี่ลือรอเดี๋ยวนะข้ากำลังจัดของสักครู่ เสียงที่เย็นยะเยือกของหญิงสาวทำเอาทั้งสองถึงกับขนลุก เพียงไม่นานร่างของผู้หญิงนางหนึ่งก็เดินออกจากด้านหลังของกระท่อม นางยกกระบุงด้วยท่าทางอนาถก่อนที่จะวางมันลงตรงหน้า แต่แล้วก็ทำเอาสองหนุ่มตกใจกับสิ่งที่เห็น ในกระบุงนั้นมีชิ้นเนื้อของมนุษย์ที่ถูกตัดเป็นท่อนๆอยู่ในนั้น อีกทั้งยังมีเครื่องในกลิ่นคาวคลุ้ง ทั้งคู่กรีดร้องด้วยความตะลึง มองทั้งคู่ที่กำลังยกเครื่องในขึ้นมากินเสียงจุบจับอย่างอร็ดอร่อย <laughs> มากินด้วยกันสิ ภาพนั้นมันทำเอาทั้งคู่แทบสิ้นสติ สร้อยที่ห้อยย้อยลงมาจากปากและเลือดเปรอะไปทั่วหน้า เจิดได้สติก่อนจะคว้ามือของไอ้ผลวิ่ง เสียงหัวเราะแหบต่ำของไอ้ปอบหมอผีบุญลือตามไล่หลังมา เมื่อครั้งที่ทั้งคู่ลอบหนีออกจากหมู่บ้านดงกอก สีนวลได้ตามพ่อเฒ่าลือมาอยู่ยังกระท่อมกลางป่าแห่งนี้เพื่อที่จะเล่าเรียนวิชา จนอยู่มาคืนหนึ่งบาปบุญส่งผลสองศิษย์อาจารย์ได้กระทำการผิดครูของเข้าตัว ทำให้ทั้งคู่กลายเป็นปอบดักกินคนหาของป่าบ้างและสัตว์ป่าที่พอจะล่าได้บ้าง แต่วันนี้ได้มีเหยื่อมากินถึงที่ มีหรือปอบสองผัวเมียจะปล่อยให้เหยื่อหลุดรอด เจิดกับผลวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตจนกระทั่งมีเสียงปืนดังแหวกอากาศมา เสียงหวีดร้องของปอบสีนวลก่อนที่ร่างของมันจะร่วงลงสู่พื้น ช่วยด้วยช่วยพวกข้าสองคนด้วย เจ้าสองคนปีนขึ้นมาก่อน กล่าวพร้อมกับสาดไฟฉายลงจากห้างสูง ปอบสีนวลโดนกระสุนอาคมของพานสินเข้าไปอย่างจัง และตอนนี้เขาได้บรรจุกระสุนใหม่พร้อมกับบริกรรมคาถา เจิดกับผลขึ้นมาถึงบนห้างด้วยเป้ากางเกงที่เปียกชื้น โอ้ยพ่อเฒ่าช่วยข้าด้วยข้าทรมานเหลือเกิน ปอบสีนวลร้องเรียกปอบตาเฒ่าลือขณะเดียวกันกับที่แกกำลังจะร่ายคาถา เสียงกัมปนาทก็ดังขึ้น กระสุนอาคมเจาะเข้าที่หน้าผากของมัน ร่างมันล้มหงายลงไปทับร่างของสีนวลแล้วก็กลายเป็นสภาพซากศพแห้งๆปอบสีนวลกระเสือกกระสนที่จะหนี พรานศิลป์ลั่นกระสุนไปอีกนัดหนึ่ง ร่างปอบร้องโหยหวนแล้วก็นิ่งไปเป็นซากศพด้วยกัน จบสิ้นแล้วปอบสองผัวเมีย ต่อไปนี้จะไปสร้างเวรกรรมกับใครไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เมื่อปอบทั้งสองหมดฤทธิ์อากาศโดยรอบก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง เอ็งทั้งสองเป็นใครมาจากไหนว่าถึงได้วิ่งหนีปอบอยู่กลางป่าแบบนี้ แล้วเจิดกับผลก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้พรานศิลป์ฟัง เป็นกระสือทั้งหมู่บ้านอย่างนั้นหรือวะ ใช่แล้วพวกมันก็ออกหากินมาถึงหมู่บ้านข้าสัตว์เลี้ยงของพวกข้าแทบจะไม่เหลือ มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เป็นแบบนี้ ขณะที่คุยกันอยู่นั้นกระหังทั้งสามที่ออกหาที่อยู่ใหม่ในป่าก็ร่อนลงมา นั่นกระหัง มันทั้งสามหันมาเมื่อไฟฉายที่สาดขึ้นไปบนยอดไม้ก่อนที่จะค่อยๆลงมา แสงไฟกระทบเข้ากับใบหน้าก่อนที่มันจะยกกระด้งใหญ่ขึ้นมาบัง อย่าทำพวกข้าพวกข้าไม่ได้ทำร้ายใคร พรานศิลป์เอ่ยถามไปด้วยเสียงกราว พวกเองไม่ได้ทำร้ายใครแล้วมาที่นี่ทำไม พวกข้ามาหาที่อยู่ใหม่ให้ไกลออกจากบ้านคนเพื่อที่จะไม่ได้ออกไปรบกวนคนในหมู่บ้านใกล้เคียง หมู่บ้านใกล้เคียงอย่างนั้นหรือวะอย่าบอกนะว่าพวกแกสามตัวมาจากหมู่บ้านดงกอกนะ หาทำไมพวกเองรู้จักหมู่บ้านของข้า ก็บ้านของพวกข้าอยู่ติดกับหมู่บ้านของเองนะสิเดี๋ยวนี้พวกเองทั้งกระสือกระหังมาหากินที่หมู่บ้านของพวกข้าจนพวกข้าต้องออกมาหากินในป่าเกือบถูกปอบสองผัวเมียกิน ดีนะที่ได้พี่พรานคนนี้ช่วยเอาไว้ หาถ้าอย่างนั้นท่านก็ช่วยพวกข้าด้วยเถิดพวกข้าไม่อยากเป็นครึ่งผีครึ่งคนแบบนี้ เรื่องมันเป็นไปยังไงโปรดเล่าให้ข้าฟังที กระหังทั้งสามเล่าให้พรานศิลป์และเจ้าผลเจ้าเจิดจนรู้ความจริงทั้งหมด ข้าไม่มีความสามารถพอที่จะช่วยพวกเองได้หรอกแต่หลวงปู่ของข้าท่านจะช่วยพวกเองได้แน่เสียแต่ว่าข้าไม่รู้ว่าท่านอยู่ที่ไหนสิเพราะท่านไม่ได้จำอยู่ที่วัดแต่จะหาโมกขธรรมอยู่ในป่านี่แหละพวกเจ้าทั้งสามมีปีกลองบินตามท่านดูสิจุดที่สังเกตง่ายๆก็คือเวลาที่ท่านนั่งบำเพ็ญภาวนาจะเกิดรัศมีสีทองเจิดจรัสไปทั่วสารทิศจะมีนางไม้และเทวดาห้อมล้อมและขอฟังธรรมกับท่านเองทั้งสามไปเถอะเข้าไปกราบท่านท่านมีเมตตามาก เมื่อได้ฟังแล้วกระหังพ่อเฒ่าแสงไอ้สมไอ้หมันต่างแยกย้ายกันไปคนละทาง จนกระทั่งไอ้สมเห็นแสงสว่างเรืองรองทั้งแสงศีลแสงธรรมของพระและรัศมีจากเทวดาทั้งหลาย จึงไม่กล้าเข้าไปหาได้แอบอยู่หลังพุ่มไม้ไกลๆมองอยู่ จนกระทั่งท่านเทศนาจบเทวดาทั้งหลายกลับไปแล้วหลวงปู่จึงเอ่ยเรียก เจ้ากระหังเอ๋ยเข้ามาใกล้ๆอาตมานี้เถิด เมื่อได้ยินเสียงอันเปี่ยมไปด้วยความเมตตา กระหังสมคานเข้ามาหมอบอยู่เบื้องหน้า เวทนาหนอเจ้ากระหังเอ๋ยเจ้าจงกลับไปที่หมู่บ้านของเจ้า บอกให้ทุกคนอดใจรอวันพระที่จะถึงนี้อาตมาจะพาคนไปช่วยพวกเจ้าจะต้องหายกระหัง ไอ้สมน้ำตาเอ่อด้วยความดีใจ พอใกล้ถึงวันพระวันเพ็ญอีกเพียง2 วัน หลวงปู่สอนจึงได้เดินทางมาหาพรานศิลป์ที่อยู่ไม่ไกลจากสองหมู่บ้านเท่าใดนัก เจิดกับผลรอต้อนรับอยู่ก่อนแล้ว ต่างก็เตรียมด้ายสายสิญจน์จำนวนมากเพื่อไปช่วยกันล้อมสถานที่ทำพิธี และเตรียมภาชนะสำหรับใช้น้ำมนต์เพื่อจะให้ทุกคนได้กินเพื่อล้างทุกสิ่งในร่างกาย โยมทั้งหลายเตรียมของแล้วเราไปกันเถิดเวลานี้พวกชาวบ้านเป็นปกติแล้วและกำลังรอพวกเราอยู่ เมื่อไปถึงก็ได้มีชาวบ้านที่ท่าทางอ่อนระโหยโรยแรง พ่อเฒ่าแสงที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านเข้ามากราบ เรียกชาวบ้านมานั่งในวงล้อมและทุกคนก็มีอาการสั่นสะท้านบ้างถึงกับกรีดร้องด้วยความทรมาน ในขณะที่หลวงปู่สวดคาถาแล้วทำน้ำมนต์ให้พรานศิลป์เอาไปประพรมน้ำมนต์ แล้วเอาน้ำมนต์ที่ได้ไปให้ทุกคนกินคนละขวดหลังจากที่สงบแล้ว ต้องกินให้หมดขวดนะโยมหลังจากนั้นมันจะไปล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ในตัวออกจนหมด เมื่อทุกคนวิ่งไปอาเจียนเอาสิ่งที่ตนเองคิดว่าไม่น่าจะกินเข้าไปได้ออกมา จึงรู้สึกขยักขยงและรังเกียจเนื้อสัตว์ ทั้งหมู่บ้านได้ฟังเทศรับศีล จากนั้นทุกคนในหมู่บ้านก็ไม่กินเนื้อสัตว์กันอีกเลยตลอดชีวิต เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับเล่าเรื่องหลอนในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ